<laughs> จะจู้ไว้จะเป็นมองไม่เห็น อ่าค่ะทุกคนใครที่แบบว่าสนใจอ่านไปพร้อมกับมิโยแล้วก็มิโยจะส่งในห้อง ในในห้องอ่าในในห้องชาวแก๊งฝันน้ำนมอ่าเราเริ่มเนื้อเรื่องนะคะ เรื่องบอกว่าอะไรนะ การชักชวนไปในทางที่ผิด แอน miyuu43 นะคะเริ่มต้นด้วยคำว่า ไงคะพี่จ๋าไงคะพี่จ๋าอย่างนั้นเหรอ เลื่อนนี่เลื่อนแล้วเลื่อนลงมาแล้วนะคะ แล้วก็มีการอ่ากินป๊อกกี้อ่ากำลังเอาป๊อกกี้เข้าปาก ทำไมเราต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วย พอนวดเสร็จใช่ไหมคะ อืม แล้วก็แบบว่า เออ คนเนี้ยนวดนวดไม่ดีเลยโดมิก็บอกว่า เออคนคนเนี้ยนวดไม่ดีเลย ก็เลยไปเอาหมอนวดอีกสามคน ทุกคนไม่เคยแบบว่าดูอนิเมะหรอคะ เวลาเขาแบบ แบบไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเขาก็จะแบบ อย่ามาเตะอย่ามาเตะกูนะซัอ้าวไม่อยู่หมายถึงว่าพี่ชายของเราโดนแฟนทิ้งมาเราก็เลยต้องปลอบประโลมอ่าเราก็เลยต้องปลอบประโลมพี่ชายแบบว่าแหม ก็นะสันนันหน้าอะไรเงี้ยใช่ไหมคะเราก็ปลอบประโลมพี่ชายไปอะไรอย่างงี้เนาะอาเสียงอาเสียงอะไรหยุดเดี๋ยวนี้นะท่านหลอดคะให้ฉัน ฉันขออนุญาตละรับ รับเอ่อรับ รับรับน้ำนมอ่าฉันขออนุญาตรับ รับเครื่องดื่มอ่าท่านหลอดคะฉันขออนุญาตรับเครื่องดื่มของคุณเถอะนะคะอ่าแล้วทุกคนล่ะคะแบบว่าสนใจ สนใจทำป๊อกกี้ให้มิโยกินไหมคะ พูดได้ขอแม่มา
F B I, open up!